สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ได้มีการอัปเดตอีเวนต์มาใหม่ครับ เป็นอีเวนต์การ์ดตัวละครที่มีชื่อว่า Evo Queen Scarlet ครับ เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของการ์ดใหม่กันก่อนเนาะ ว่ามันจะน่าตามหาหรือเปล่าครับสำหรับการ์ดใบนี้ ความสามารถแรกก็คือเมื่อตกหรือก่อสร้างแลนด์มาร์คของฉันโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อัญเชิญสัตว์เลี้ยงทหารกาดครับ อ่า และก็เมื่อก่อสร้างสามหลังครับ โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ย้ายไปยังตำแหน่งที่ยืน เมื่อไม่ออกบวกทีละ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า แล้วก็ตกพื้นที่ของตัวเองล็อกข้ามมาทางคูณ สองสี่แปด เท่าครับ อ่า ก็เป็นความสามารถของแปนยานนั่นเองเนาะ skill ที่สองก็คือเมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามด้วยการทอยเต่าครับ โอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนฝ่ายตรงข้ามให้เป็นหุ่นไล่กาครับ อ่า เมื่อไม่แสดงผลบวกทีละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ก็จะเป็นจาก ห้าสิบ เมื่อไม่ออก อ่า มันก็จะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า ไม่ออกอีกก็จะบวกขึ้นไปเรื่อยครับ จนกว่ามันจะออกเนาะ อ่า ถ้าโดน ถ้าโดนแปลงร่างเป็นหุ่นไล่กาปุ๊บนะครับ อ่า skill การ์ดตัวละคร skill จี้เครื่องราง skill ออฟของเราจะไม่แสดงผลครับ พูดง่ายๆก็คือ skill ของเราจะไม่แสดงผลทุกอย่างครับ อ่า และก็ อ่า อีกความสามารถหนึ่งก็คือเมื่อเริ่มเกม อ่า เพิ่ม หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของ Marble ที่มีครับ อ่า และก็เมื่อเริ่มต้น turn ของฉันรับคืน สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าก่อสร้างอาคารทั้งหมดที่มีนะครับ อ่า ถ้าเรามีเมืองเยอะ มีแลนด์มาร์คเยอะ เราก็จะได้ตังค์เยอะตอนเริ่มเกมนะครับ อืม การแบบนี้ครับ โคตรเกรียนครับบอกเลย อ่า ในที่สุดครับ ความสามารถในการแปลงร่างเป็นหุ่นไล่กา ก็มาอยู่ในความสามารถของการ์ดตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า ต่อมาครับ อีเวนต์นี้ครับ อ่า ไม่ได้มีเพียงการ์ดใหม่ครับ ก็ยังมีการ์ดแม่มดจิ้งจอกขาวมาด้วยครับ อ่า มาเรียงด้วย Evo White Rain นะครับ Queen Scarlet ตัวธรรมดา แล้วก็ White Nadia นะครับ ถ้าใครปิดตัวไหนก็มี buff ให้ด้วยนะครับ อ่า ส่วน buff ของตัวนี้ครับ อ่า ตัว Evo Queen Scarlet ก็คือเมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโอกาส หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จ่าย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าผ่านทางพื้นฐาน และเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มหนึ่งคนนะครับ ก็เป็นบัตรเชิญเองเนาะอันนี้ อ่า แล้วก็เมื่อทอยเต๋าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอยครับ อ่า อันนี้ไม่มีหมัดเตะครับ ใช่ไหม เมื่อทอยเต๋าโอกาส เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลังแล้วทอย โอเคครับ อ่า อันนี้ไม่มีหมัดเตะครับ อ่า ก็ ก็คือเราสามารถเลือกทอยไปด้านหน้าหรือเลือกทอยไปด้านหลังได้ครับ อ่า แต่ไม่มีหมัดเตะนะครับ อ่า นี่คือ buff ของตัวใหม่ครับ โอเคครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการตามหากันก่อนครับ วิธีการตามหาการ์ด อ่า Evo Queen Scarlet ครับ ก็คือ ถ้าใครอยากจะได้การ์ดใบนี้ครับ อ่า คุณก็ต้องเก็บสะสมหาชุดของ Evo Queen Scarlet ครับ อ่า การ์ด S หกใบครับ อ่า หกใบเลยนะครับ อันนี้ โอ้โห เยอะอยู่นะ เออ ถ้าใครอยากจะได้ Evo White Rain ครับ ก็ตามหาแค่ห้าใบครับ ถ้าใครอยากจะได้แม่มดจิ้งจอกขาวตัวนี้ครับ อ่า ก็ตามหาอันนี้แค่ห้าใบครับ ถ้าใครอยากจะได้ไวนาเดียครับ อ่า การ์ดใบนี้ก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับ อ่า มีแปนยัน มีบอลทองครับ อ่า บอลทองโล่ก็ใช้ได้ครับ การ์ดใบนี้ อ่า ก็ใช้ห้าใบเหมือนกันครับ ส่วน Queen Scarlet ตัวธรรมดาครับ ก็ตามหาสี่ใบครับ ลดลงมาเนาะ อ่า แล้วก็ในการตามหาชุดของ Evo การ์ด S ใบนี้นะครับ ตามหายังไงก็คือเราต้องเก็บสะสมหา อ่า ที่ประดับผมหมายเลข อ๋อ ไม่ ใบนี้ อันนี้มัน มันไม่มีหมายเลขครับ มีแค่ที่ประดับผมเฉยๆครับ อ่า สองใบ ต่างหูสองใบ แล้วก็คาถาอีกสองใบครับ เก็บอย่างละสอง ก็แลกมาเลยครับ ชุดใบนี้เนาะ ถ้าอยากจะได้การ์ดใหม่ครับ ก็ เอ่อ หาอย่างละ อ่า เท่าไหร่ หกคูณเข้าไปครับ ก็คือหาอย่างละสิบสองใบครับ อ่า แต่ว่าทางเกมครับ อ่า เขา อ่า แจกฟรีครับ การ์ด S ใบหนึ่งเนาะ อ่า เราก็ตามหาแค่อย่างละสิบใบก็พอครับ อ่า ตรงนี้ครับ ที่เขา ที่เขาแจกฟรีครับ นี่ครับ อ่า รางวัลล็อกอิน ชุด Evo Queen Scarlet ครับ ใบนี้เนาะ เท่ากับว่าเราต้องตามหาอย่างละสิบใบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเราอยากจะได้นะครับ อ่ะ เรามาเปิดจากรางวัล เอ่อ ล็อกอินกันก่อนครับ ว่าเราจะได้อะไร ไม่รู้นะว่าอะไรออกยากออกง่ายครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูที่อัตราการสุ่ม พอมาถึงก็เด้งขึ้นทันทีเลยนะครับ สำหรับแพ็กการ์ดชุดนี้นะครับ อ่า เราก็ เอ่อ ไปดูอัตราการสุ่มกันก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการสุ่มเนาะ เอ่อ แพ็กการ์ดนะครับ อ่า อะไรที่ออกยากออกง่ายครับ ก็คือแพ็กที่ออกยากก็คือคาถาครับ อ่า คาถา สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าเป็นการ์ด S นะครับ อ่า การ์ด S ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช่ไหม การ์ด S ชุด Evo Queen Scarlet S โอเคครับ อ่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น Evo Queen Scarlet ครับ S บวกก็คือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่า ก็อัตราในการสุ่มก็ อ่า น้อยครับ เออ น้อยมากครับ เดี๋ยวนะเมื่อกี้ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เออ เยอะกว่าอีเวนท์ที่ผ่านๆมานะครับ สำหรับการใบนี้ ปกติแล้วมัน สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะ เออ ถ้าเป็นอีเวนต์แพ็กการ์ดสองร้อยนะ อันนี้มัน สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็น่าจะออกง่ายกว่าเดิมนะ อันนี้ตามที่ผมคาดเดานะ โอเคครับ อ่ะ ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ประมาณ เก้าพันสี่ร้อย เพชรครับ ก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขอปิดน้อยๆก็แล้วกันครับ อีเวนต์นี้ อ่ะ เรามาดูตรงไหนวะ อ่ะ ตรงนี้ แพ็กการ์ดสองร้อยครับ ไป ผมก็อยากได้เหมือนกัน การนี้ก็ลองสุ่มดูครับว่ามันจะมีสิทธิ์ได้ไหม คาถาโอเคครับ คาถามาแล้วครับ หนึ่งอัน อ่า ถ้าคาถาออกง่ายๆก็มีสิทธิ์ที่จะปิดเว้นสูงนะครับ อ่า สองร้อยเพชรแรกครับ ก็มาแล้วครับ อื้อหือ ไม่มาแล้วครับ หลังๆมา โอ้โห ไม่มาแล้ว มาแค่ใบเดียวครับ เอามาล่อเฉย โอ้โห ไม่มาครับ คาถาคาถา โอ้โห มาแล้วครับ ตอนนี้ อ่า มาสองใบแล้ว ขาดแค่ เท่าไหร่ ขาดแปดครับ เออ ขาดคาถาแค่แปดชิ้นนะครับ แปดใบ เท่านั้นเองครับ ไม่ได้ง่ายนะ ยากนะครับ ยาก ยากอยู่ อ่า มาแล้วครับ สามใบแล้วตอนนี้ ตอนแรกผมมีเพชรอยู่ เก้าพันสี่ร้อย นะครับ มาดูกันว่ามันจะออกง่ายไหม ชึบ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  อื้อหือ อ่า เดี๋ยวแพ็คนี้เสร็จ เดี๋ยวเราไปเปิดนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปเปิดที่ของที่เขาแถมมาให้ครับ อ่า ตรงนี้ครับ โอเคครับ ไป อ่ะ รับครั้งเดียวไปเลยครับ รับการ์ดครั้งเดียวไปเลย ชึบ โอเค เมื่อกี้ อ่า ผมกดรับการ์ดฟรีครับ ที่เป็นการ์ดเอสมาด้วยเนาะ อ่า หนึ่งใบนะครับ มาดูสิครับว่าผมจะได้การ์ดอะไรบ้างครับ อ่า การ์ดในอีเวนต์ อ่า ซึ่งการ์ดใบนี้ครับ อ่า ไม่ต้องตกใจครับ การ์ดเอส ผม อ่า กดรับจากที่เขาแจกฟรีมานะครับ เมื่อกี้ อ่า มันรับทั้งหมดนะครับ อ่า เมื่อกี้ผม อื้อหือ ได้คาถามาอันนึงครับ อ่า ได้คาถามาอันนึง เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีคาถาอยู่สี่ อ่า มีอยู่สี่ใบครับ ใช่ไหม อ่า มีอยู่สี่ใบครับ ตามหาอีกหกใบครับ อ่า หกใบปิดอีเวนต์นะครับ อีกหกใบเท่านั้นเองนะครับ ก็จะปิดอีเวนต์แล้วนะครับตอนนี้ โอ้โห ไม่มาครับ เราหมดไปประมาณเท่าไหร่แล้ว สองพันแล้ว สองพันกว่าแล้ว โอ้โห หลังๆมาไม่ออกเลยครับ อื้อหือ ล็อกแล้วครับ เริ่มล็อกแล้ว ออกยากขึ้นแล้วตอนนี้ พันหนึ่งสุ่มไปเมื่อกี้ไม่ออกเลย คาถา ดูดิ โอ้โห ไม่ออกเลยครับ อ่า เริ่มล็อกแล้วตอนนี้ รู้สึกว่าเริ่มโดนล็อกแล้ว ชึบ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  ออกไหม อื้อหือ ไม่มาครับ สองพันนี้ไม่ออกเลยนะครับ อ่า หมดไปสี่พันแล้ว โอ้โห ไม่ออกเลยวะ เฮ้ย ไม่ออกเลย เดี๋ยวขอสุ่มแพ็คนี้ก่อนครับ เดี๋ยวค่อยไปเปิด การ์ดเอสมาเลยครับ การ์ดเอสมาเลย ไม่มาครับ ไม่ไม่ออกเลยครับหลังๆมา ไป รับ รับการ์ดตัวละครครับ คือ สองพัน ที่ผมสุ่มเมื่อกี้ไม่ออกเลยนะครับ คาถา ขออย่างน้อยครับ อ่า มาสักหนึ่งใบก็ได้ครับ อ่า แพ็คแถม มันจะออกให้ไหม มาดูกัน อ่า มาแล้วครับ สิบสองใบครับ คาถา คาถาไม่ออกเลยครับ ยากมากครับ แม่ง ตอนนี้เริ่มรู้ตัวแล้วครับ ตอนนี้มันเริ่มรู้ตัวแล้ว ยากขึ้นแล้วทีนี้ โอ้โห สี่พันแล้วตอนนี้ ได้มาสี่ใบ พันละใบ ชึบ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  หืม ดูดิครับ ไม่มาเลย โอ้โห ล็อก ตอนนี้เริ่มล็อกแล้วนะครับ ตอนนี้ ผมมาล่อสี่ใบ โอ้โห แม่ง นี่มารัวๆเลยว่ะ เอามาล่อสี่ใบก็คือหายไปเลยนะครับ ไม่มาอีกสักครั้งเลย ดูดิ ชึบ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  หืม ดูดิครับ ทำไม่ได้ อ่า มาแล้วครับ ตอนนี้ครึ่งทางแล้วนะครับ อ่า โห สามพันจะปิดไหมนี่ สามพันจะปิดเว้นไหมนี่ เออ มาลุ้น ลุ้นด้วยกันนะครับ อย่าบอกนะว่ามันจะรอบผมหมดตัวครับ อีเวนต์นี้ ไม่ได้นะ หืม เพชรไหลรัวๆครับ โอ้โห ครับ ดูดิ หมดไป อ่ะ ตอนนี้เราได้มาหกใบแล้วครับ อ่ะ หยุดก่อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เจ็ดพันแล้วครับ ตอนนี้ อ่ะ เจ็ดพัน เราได้มา เท่าไหร่ มาดูกัน เราได้มาหกใบครับ เจ็ดพัน มา เราก็จะมารับทั้งหมดเลยนะครับ การ์ดตัวละคร อ่า มาดูกันว่าเราจะมีสิทธิ์ได้คาถาจากตรงนี้ไหมครับ ถ้าเราได้จากตรงนี้หนึ่งใบปุ๊บ อ่า เราก็ขาดสามใบนะครับ มาไหม อื้อหือ สิบสามใบครับ คาถามาแล้วครับ อ่า โอเคครับ ตอนนี้เราได้คาถามาหนึ่งใบครับ เพราะฉะนั้น เอ่อ เราจะเหลือสามใบครับ อ่า ตามหาแค่สามใบเท่านั้นเอง อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ครับ กดผิด อ่า กดตรงนี้นะครับ สามใบ สองพัน มันจะมาไหม ชึบ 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 อื้อหือ ไม่มาครับ สงสัยน่าจะโดนไป เก้าพัน ครับ ดูจากทรงแล้ว อีเวนต์นี้ โอ้โห ไม่มาเลยครับ อื้อหือ เกลือมาก แปดพันแล้วครับ ตอนนี้หมดไป แปดพัน แล้ว อ่า ตอนนี้ขาดสองใบครับ ขาดสองใบ ชึบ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 โอเคครับ อ่า ตอนนี้เราขาดแค่ใบเดียวครับ อ่ะ ไปเปิดจาก แพ็คนี้ก็แล้วกันครับ อ่า แพ็คฟรีครับ เปิดไปเลยครับ ไม่ใช่แพ็คฟรีครับ แพ็คแถม ถ้า ถ้าได้มาก็คือปิดอีเวนต์ไปเลยนะครับ อ่ะ มาลุ้นด้วยกันครับ ชึบ โอเคครับ โอ้โห แม่งเกินมาหนึ่งใบว่ะ โอ้โห เมื่อกี้น่าจะมากดจากตรงนี้ก่อนว่ะ โอเคครับ อ่า ก็หมดไปเท่าไหร่ มาดูกัน อืม เกินมาหนึ่งใบครับ เกินมาหนึ่งใบ นะครับ หมดไป อ่า ตอนแรกผมมีเพชรอยู่ เก้าพันสี่ร้อย เนาะ อ่า เก้าพันสี่ เก้าพันสี่ แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ประมาณ ประมาณ แปดพันหกร้อย หรือเปล่าครับ อ่า ประมาณนี้แหละ อ่า ประมาณ แปดพันห้าร้อย แปดพันหกร้อย นี่แหละครับ ที่ผมปิดไปเนาะ เกือบ เก้าพัน เพชรนะครับ อ่า เกือบเกือบ เก้าพัน เพชร ก็ถือว่าหมดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ อ่า ถ้าเป็นอีเวนต์แพ็กการ์ดถ้าหมดไม่ถึงหมื่นก็ถือว่าโอเคครับ อ่า ก็พอรับได้ครับ เดี๋ยวเรามากดรับตรงนี้เลยนะครับ ชึบ โอเค ใบที่สองมาแล้วครับ อ่า ใบต่อมาครับ อ่า อย่าแลกผิดนะครับ ชึบ โอเคครับ อ่า แลกเอาตัว Queen Queen Scarlet Evo ได้เลยนะครับ ตัวนี้เนาะ โอเคครับ อ่า เรียบร้อย ถ้าใครมี อ่า การ์ด Scarlet ตัวธรรมดาก็เอามาแลกอันนี้ได้ครับ อ่า อัญมณีสี่เหลี่ยมเพิ่มทุกค่าสถานะครับ บวกสี่เนาะ อ่า แลกแล้ววัตถุดิบไม่หายไปนะครับ โอเคครับ อ่า เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะนำการ์ดใบนี้มารีวิวให้ทุกคนได้รับชมนะครับ อ่า โอเคครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ